คริสต์ออนทัวร์พาเที่ยวคริสต์มิติใหม่ครับ วันนี้เราอยู่กันที่ไหนครับ
เราอยู่ที่วัดนักบุญเปโตรครับผม
ฮะเนี่ยเหรอวัดนักบุญเปโตร
ใช่ครับนี่ไงก็มีนักบุญเปโตรนั่งอยู่เนี่ยครับผม
ใช่นี่นักบุญเปโตรจริงๆด้วยอุ้ยแต่มันไม่ใช่วัดนักบุญเปโตรสามพรานที่เรารู้จักนี่
แล้วมันเป็นวัดนักบุญเปโตรอะไรครับผม
ที่นี่เปโตรเหมือนกันครับแต่เรียกว่าวัดธรรมาสน์นักบุญเปโตรบางเชือกหนังครับ นี่จะบอกบางเชือกหนังอยู่ไหนใช่ไหมจริงๆก็เข้ามาที่วัดเนี่ยได้2ทางครับอยู่ริมถนนพุทธมณฑลสาย
ใช่ครับผม
1เลยนี่ประตูอยู่ติดถนนเลยนะครับอีกทางนึงก็คือเข้ามาทางซอยบางแวก75นะครับซึ่งอยู่ตรงข้ามกับฝั่งถนนกับวัดหลังเก่านี่เดี๋ยววันนี้เราจะมีเรื่องราวที่น่าสนใจทั้งเรื่องราวของประวัติความเป็นมาแล้วก็ภาพบรรยากาศความสวยงามภายในวัดมาให้พี่น้องได้รับชมกันครับ
ใช่ครับผมเมื่อกี้ที่คุณพ่อนาบอกแล้วว่ามีทางเข้าฝั่งวัดเก่าใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวบางคนอาจจะสงสัยว่ามีวัดเก่าวัดใหม่ด้วยเหรอมีวัดกี่หลัง
นะครับ
วันนี้เราจะมา
หาคำตอบด้วยกัน
ดูกันครับผม
ครับผมถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปชมวัดพร้อมๆกันเลยครับ ครับถ้าพูดถึงชุมชนความเชื่อริมคลองบางเชือกหนังเนี่ยโอ้โหมันไม่ใช่มาอยู่ดีๆก็มาอยู่ที่วัดธรรมาสน์นักบุญเปโตรหลังปัจจุบันนี้ใช่ไหมครับมันมีที่มาที่ไปยาวนาน100
ครับผม
กว่าปีทีเดียว
ก็ย้อนกลับไปเนี่ยแรกเริ่มเลยเนี่ยวัดนี้นะครับก็ยังอยู่ในการปกครองของวัดอื่นอยู่นะครับในยุคสมัยนั้นก็คือวัดแม่พระรูปคำกาลวา
อืม ครับ
นะครับก็คือคุณพ่อแดซานซึ่งเป็นเจ้าอาวาสวัด
ในสมัยนั้น
ครับผมสมัยนั้นก็ได้ส่งคุณพ่อประหลัดมานะครับก็คือคุณพ่อกียูนะครับ
โอ้ ครับ ครับ
มาในปี 1885 ครับผม
ครับ
ก็มีหลักฐานนะครับก็คือหลักฐานเนี่ยปรากฏในปี 1889 นะครับ
คือ 4 ปีหลังจากนั้น
ครับผม
พูดถึงปี 1885 ว่า
ว่าในสมัยนั้นนะครับที่เนี่ยก็มีโรงสวดไม้ไผ่อยู่แล้ว
ครับ อา
นะครับ
ครับ
แล้วก็กำลังสร้างวัดด้วยนะครับผม
อาเป็นวัดไม้ใช่ไหม
เป็นวัดไม้ครับผม
แล้วก็สร้างแล้วเสร็จในปีอะไรครับ
เสร็จในปี 1890 ครับผม
ครับผม
แล้วก็ยกถวายแด่พระตรีเอกานุภาพนะครับวัดนี้แห่งแรกเนี่ยจริงๆไม่ได้ชื่อนี้
ครับ ไม่ใช่ธรรมาสน์นักบุญเปโตร
ไม่ได้ธรรมะบุญเปโตรนะครับแต่ว่าเป็นชื่อวัดพระตรีเอกานุภาพครับผม
หรือก็คือพระตรีเอกภาพที่เราใช้ศัพท์คำนี้ในปัจจุบันนั่นเองนะครับ
ครับผม
และเรากระโดดข้ามมาในปี 1928 เลยนะครับ พระสังฆราชแปรอสนะครับก็ได้แต่งตั้งคุณพ่อปาสกาลนะครับ ซึ่งคุณพ่อเนี่ยประจำอยู่ที่วัดซังตาครูสเนี่ยให้มาดูแลชุมชนความเชื่อที่ริมคลองบางเชือกหนังแทน ก็เรียกว่าเป็นอิสระจากวัดกาลหว่าร์แล้ว แต่มาอยู่ในความดูแลของวัดซังตาครูสแทนนะครับ ซึ่งพอเวลาผ่านไปไม่กี่ปีเนี่ยคุณพ่อปาสกาลก็ได้ล้มป่วยลงนะครับในช่วงเวลาสั้นๆเนี่ยก็มีคุณพ่อท่านหนึ่งที่มาดูแลชุมชนความเชื่อดูแลวัดแห่งนี้แทนนะครับ ถ้าบอกว่าชื่อคุณพ่อชุนกิมบราเดอร์ลักกี้รู้จักไหมครับ
โอ้โฮแค่ชื่อก็แทบจะไม่เคยได้ยินแล้วนะครับ
น่าจะดูแบบดูข่าวด้วยน่าจะเป็นคนจีนด้วยเนาะคุณพ่อชุนกิมนะครับ
ใช่นะครับ ใช่ครับผม
แต่ถ้าพูดชื่อว่าคุณพ่อนิโคลัสบุญเกิดกฤษบำรุง
อานะครับเชื่อว่าหลายๆคนคงรู้จักนะครับ
แน่นอนนะครับวันนี้ รู้จักแน่นอนแล้วนี่ก็เป็นที่มาที่เรามายืนอยู่ที่หน้ารูปของท่านด้วยนะครับนี่แหละบุญญาราศีนิโคลัสบุญเกิดกิจบำรุง
ครับผม ใช่ครับ
ในเวลานั้นปี 1933 คุณพ่อได้เคยมา ช่วย ดูแลชุมชนความเชื่อบางเชือกหนังแห่งนี้แทนคุณพ่อปาสกาลอยู่ช่วงหนึ่งเช่นกันนะครับ
อืม
และเวลาผ่านมาอีกเกือบ 20 ปีนะครับก็ถึงเวลาที่ วัดพระตรีเอกานุภาพเนี่ยจะได้เป็นอิสระและมีอำนาจในการปกครองตัวเองอย่างแท้จริงนะครับโดยปี 1952 พระคุณเจ้าหลุยส์โชแลงได้ส่งคุณพ่อวิลเลียมตันจากปลัดวัดกะละวานะครับมาเป็นเจ้าอาวาสองค์แรกเลยของชุมชนความเชื่อแห่งนี้นะครับแล้วคุณพ่อเองก็มีแนวคิดที่จะก่อสร้างวัดหลังใหม่เพราะว่าวัดหลังเดิมที่สร้างด้วยไม้นะก็ชำรุดทรุดโทรมไปตามกาลเวลานะครับแต่คุณพ่อก็ดำรงตำแหน่งได้แค่1ปีเท่านั้นครับคุณพ่อก็ย้ายไปเป็นปลัดอาสนวิหารอัสสัมชัญนะครับโดยคุณพ่อยังปีแยร์เบรดานได้มารับหน้าที่เป็นเจ้าอาวาสองค์ที่2ต่อคุณพ่อเป็นพระสงฆ์หนุ่มมิชชันนารีไฟแรงเลยของคณะ
อ๋อ ครับผม
MEP นะครับคุณพ่อก็ได้สานต่อจิตรมของคุณพ่อวิลเลียมตันเนี่ยในการริเริ่มสร้างวัดหลังใหม่โดยใช้เวลาเพียง10เดือนเท่านั้นครับจะบอกว่าผู้ออกแบบกับผู้ควบคุมการก่อสร้างเนี่ยเขาเรียกว่าท่านชื่อว่ากงบัว กงบัวเนี่ยเป็นบิดาของพระสังฆราชมิเชลอ่อนหรือว่ามิเชลมงคลประคองจิตนั่นเองครับก็มีการก่อสร้างกันเป็นเวลา10เดือนเท่านั้นวัดหลังใหม่ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับและบรรดาชาวบ้านสัตบุรุษเนี่ยก็อยากจะให้เกียรติกับคุณพ่อยังปีแยร์เพราะว่าคำว่าปีแยร์เนี่ย เป็นภาษาฝรั่งเศสของคำว่านักบุญเปโตรนั่นเองนะครับเปโตรเนี่ย ชาวบ้านอยากจะให้วัดหลังใหม่มีชื่อนามนักบุญเปโตรแต่ก็กลัวว่าเดี๋ยวจะไปซ้ำกับวัดอื่นนะครับโดยเฉพาะวัดนักบุญเปโตรที่นครชัยศรีหรือว่าที่สามพรานเนี่ยบรรดาสัตบุรุษก็เลยยกถวายวัดหลังนี้ให้กับนักบุญเปโตรนั่งบัลลังก์โดยมีนามวัดใหม่ว่าวัดธรรมาสน์นักบุญเปโตรครับโดยมีพิธีเปิดเสกอย่างเป็นทางการนะครับในวันที่ 18 มกราคม ปี 1955 โดยพระคุณเจ้าหลุยส์โชแรงครับ
ครับผมและซึ่งป้ายที่เราเห็นอยู่ข้างหลังนี้นะครับก็เป็นป้ายชื่อวัดของวัดหลังที่2นะครับที่หลงเหลืออยู่นะครับซึ่งวัดหลังที่2เนี่ยเป็นวัดไม้ครับผมแต่ว่าตอนนี้ไม่เหลืออะไรแล้วนะครับก็มีเหลือสิ่งเดียวก็คือป้ายอันนี้นะครับผม
ครับ ครับผม ใช่ เป็นอนุสรณ์มาจวบจนปัจจุบันนั่นเองครับ
ครับผม ครับและหลังจากที่สร้างวัดหลังที่2เสร็จแล้วนะครับ
ครับ
วัดหลังที่2ซึ่งเป็นวัดไม้ก็ได้ทรุดโทรมไปตามกาลเวลา
ครับ
นะครับแล้วก็โรงเรียนก็มีที่ไม่เพียงพอ
ครับ
นะครับวัดหลังที่3เนี่ยก็เลยสร้างใหม่โดยการย้ายฝั่งมาอีกฝั่งหนึ่งเลย
ใช่จากซอยบางแวก
นะครับผม
80 มาสู่ซอยบางแวก 75 ข้ามฝั่งถนนมาเลย
ครับผมก็คือวัดหลังที่1กับหลังที่2จะอยู่ฝั่งหนึ่งหลังที่3ก็จะอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ
ครับ ครับ ครับผม
โดยวัดหลังที่3นี้นะครับก็ได้สร้างขึ้นในสมัยคุณพ่ออดิศักดิ์สมแสงสูงเป็นเจ้าอาวาสนะครับก็ได้มีการเสกวางศิลาฤกษ์นะครับในวันที่
ครับ ครับ ครับ
22 กุมภาพันธ์
ครับ
1997 นะครับโดยพระคาร์ดินัลไมเคิลมีชัยกิจบุญชู
ครับ
พระอัครสังฆราชในขณะนั้นก็เป็นประธานนะครับ
ครับ
และหลังจากที่วางศิลาฤกษ์แล้วก็มีการสร้างวัดใหม่ทันที
อืม
นะครับโดยสร้างทั้งวัดใหม่ทั้งโรงเรียนใหม่นะครับแล้วก็แล้วเสร็จมีการเสกนะครับในวันที่
อืม ครับ
20 กุมภาพันธ์ 1999 ครับผม
ครับผมซึ่งก็คือสถานที่ตั้งของวัดหลังปัจจุบันที่เรากำลังยืนอยู่นี้นั่นเองครับ
ครับผม
หลังจากการเปิดเสกวัดหลังใหม่ไม่นานนะครับคุณพ่ออดิศักดิ์สมแสงสวงก็ได้ย้ายไปรับหน้าที่ใหม่เป็นอธิการสามเณราลัยนักบุญยอแซฟสามพรานครับโดยคุณพ่อธีรวัฒน์เสนางนาถนะครับได้ย้ายมาเป็นเจ้าอาวาสวัดธรรมาสน์นักบุญเปโตรบางเชือกหนังแทนครับในเดือนพฤษภาคมปี 1999 ครับในเวลานั้นนะครับก็มีการย้ายสุสานนะครับจากวัดฝั่งเดิมเนี่ยมาสู่วัดฝั่งใหม่แล้วก็เป็นสุสานอย่างที่เราเห็นในปัจจุบันนี้ครับ หลังจากยุคสงครามโลกครั้งที่ 1 ผ่านพ้นไปแล้วนะครับคุณพ่อกาเบรีเอล อันฟองฮุยเนี่ยท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดคอนเซปชันในขณะนั้นนะครับแล้วก็ได้ดูแลวัดบางเชือกหนังไปด้วยเนี่ยก็ได้มีการก่อตั้งโรงเรียนขึ้นเป็นครั้งแรกครับโดยใช้ชื่อเดียวกับวัดในขณะนั้นเลยนั่นก็คือโรงเรียนพระตรีเอกานุภาพมีการเปิดสอนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ครับหลังจากที่มีการก่อตั้งวัดหลังที่ 2 เรียบร้อยแล้วนะครับคุณพ่อเฟเดริกอุ่นก็ได้รับมอบหมายให้มาดูแลชุมชนความเชื่อบางเชือกหนังแห่งนี้นั่นแหละแล้วก็ได้มีการเปลี่ยนชื่อโรงเรียนนะครับจากโรงเรียนพระตรีเอกานุภาพเนี่ยเป็นโรงเรียนตรีจิตวิทยาครับโดยมีการเปิดสอนทั้งภาษาไทยและภาษาจีนด้วยครับ และอีกช่วงหนึ่งนะครับคุณพ่อเฟเดริกอุ่นครับได้มาประจำอยู่ที่วัดแห่งนี้ตั้งแต่ปี 1935 ถึง 1951 เรียกว่า 16 ปีเลยคุณพ่อเรียกได้ว่าเป็นผู้ที่อยู่ดูแลวัดนี้นานที่สุดเลยนะครับคุณพ่อก็ได้มีการเปลี่ยนชื่อโรงเรียนเป็นโรงเรียนตรีจิตวิทยาครับโดยมีการเปิดสอนทั้งภาษาไทยและก็ภาษาจีนด้วยนะครับแล้วก็ช่วงที่3นะครับในสมัยหลังจากที่มีการก่อสร้างวัดหลังที่2แล้วเนี่ยคุณพ่อยังเปียเปดานนะครับในปี 1957 คุณพ่อได้เปลี่ยนชื่อโรงเรียนอีกครั้งหนึ่งครับมีการสร้างอาคารเรียนไม้2ชั้นด้วยแล้วก็เปลี่ยนชื่อโรงเรียนจากตรีจิตวิทยามาเป็นตรีมิตรวิทยาครับ
และในปี 2009 นะครับคุณพ่อวิชุกรเกตภาพก็เข้ามารับตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดธรรมาสน์นักบุญเปโตรบางเชือกหนังครับผม
ครับ
เมื่อคุณพ่อมาแล้วนะครับคุณพ่อก็ได้มีการปรับเปลี่ยนชื่อโรงเรียนนะครับจากชื่อโรงเรียนตรีมิตรวิทยาครับผมเป็นโรงเรียนเซนต์ปีเตอร์ธนบุรี
ครับ อืม
โดยการปรับครั้งนี้นะครับก็เป็นการปรับเพื่อให้เป็นภาพลักษณ์ที่ทันสมัยต่อสายตาคนรุ่นใหม่ครับผม
ความประทับใจที่ได้อยู่ที่วัดนี้นะคะ ก็อันดับแรกก็คือการได้ร่วมมิสซา แล้วก็ได้ทำงานต่างๆของวัด เช่น ช่วยงานคำสอน ช่วย บริการที่หน้าวัด แล้วก็งานอื่นๆที่สามารถช่วยทำได้ค่ะ บรรยากาศนะคะก็ดีค่ะ เพราะว่าตอนนี้วัดเราก็มาเปลี่ยนเป็นติดแอร์ คนก็สัตบุรุษข้างนอกก็มาเข้าเพิ่มมากขึ้น สัตบุรุษในหมู่บ้านก็มีมากขึ้น เยอะขึ้น มีทั้งต่างความเชื่อ เขาก็มา มาร่วมมิสซากับครอบครัวของเขามากขึ้นด้วยค่ะ
วัดหลังนี้เหรอคะประทับใจมากค่ะเพราะว่าเมื่อก่อนนี้ใช่ไหมคะพี่ลุงยังไม่ได้อ่านบทอ่านแล้วก็ขาดวัดมานานมากจนกระทั่งมีคนชวนพี่ลุงเนี่ยค่ะไป อบรมพิธีกรรมผู้อ่านพี่ลุงก็เลยได้เข้ามาอ่านก็เริ่มสัมผัสพระมากขึ้นเพราะเมื่อก่อนก็ฟังหูซ้ายทะลุหูขวาค่ะส่วนวันแล้วก็บริเวณรอบๆรื่นรมมาก แล้วก็มีคนพาจูงลูกพาหลานมาค่ะแล้วคุณพ่อก็น่ารักทุกคนที่มา อยู่ที่นี่มีสอนคำสอนตลอด
ก็วัดของผมครับเป็นวัดที่ ค่อนข้างใหญ่โตนะครับ รอบๆก็บรรยากาศดีมาง่ายครับ ติดถนนใหญ่ แล้วก็มีชุมชนรอบๆวัดนะครับ วัดก็จะมีกิจกรรมต่างๆ มากมายครับตามเทศกาลต่างๆ ทั้งคริสต์มาสปัสกาปีใหม่ตรุษจีนมันก็จะมีหมดครับก็เสียงสุสานสุสานก็ร่มรื่นครับ มีผู้พี่เยาวชนเยอะๆเยอะแยะเต็มหมดเลยครับ ก็มีความสัมพันธ์ที่ดีครับ มีกิจกรรมทำร่วมกัน บ่อยๆทั้งเล่นกีฬาบ้างนี้ครับ หรือว่าช่วงเดือนแม่พายหรือว่าคริสต์มาสหรือว่าฉลองวันก็จะมีไปสวดตามชุมชนต่างๆครับตามรอบหมู่บ้านหรือว่าบางทีถ้าแบบใครที่อยู่ข้างนอกครับ ทางวัดก็จะแบบจัดรถไปบ้าง สมมุติว่าถ้าวันไหนไม่มาวัดก็คงโบกมั้งครับแบบเหมือนขาดอะไรเพราะแบบส่วนใหญ่เขารอบหมู่บ้านก็เป็นคนรู้จักเป็นญาติๆกันนะครับ เวลาวัดก็เหมือนมาหาครอบครัวมานั่งคุยกับคนที่ไม่ค่อยเจอ
และนี่ก็คือภาพบรรยากาศและก็เรื่องราวความประทับใจที่น่าสนใจของวัดธรรมาสน์นักบุญเปโตรบางเชือกหนังครับ
ครับผมและสำหรับใครที่สนใจจะมาร่วมมิสซาที่วัดธรรมานุบุญเปโตรบางเชือกหนังนะครับตารางมิสซาประจำวัน วันจันทร์ วันพุธ และวันศุกร์มิสซาในเวลา 6:30 น.และในวันอังคารพฤหัสมิสซาในเวลา 18:30 น.ในวันเสาร์นะครับจะมีมิสซา 19 นาฬิกานะครับวันอาทิตย์จะมีมิสซา3รอบจะมีมิสซารอบ 6:30 น. 9 นาฬิกาแล้วก็ 19 นาฬิกาครับผม
ครับผมถ้าพี่น้องท่านใดสนใจก็แวะเวียนมาร่วมมิสซาที่นี่หรือมา นมัสการพระเป็นเจ้าด้วยกันได้ที่นี่นะครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์คลิปนี้และทุกคลิปของคริสออนทัวร์พาเที่ยวคริสต์มิติใหม่รวมไปถึงคอนเทนต์ดีๆจากเครือข่ายคริสต์สร้างสรรค์ด้วยกันนะครับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ